สวัสดีค่ะ สวัสดีแม่แม่ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ครอบครัวน้องบัวพลอย Family นะคะ น้องภูพานยังจำแม่จิ๋มนะคะ ยังจำเสียงรถได้นะคะ วันนี้แม่จิ๋มก็มีโอกาสนะคะ ได้นำนะคะ ผลไม้หนึ่งโต๊ะนะคะ ของป้ามนนะคะ ผู้ใหญ่ใจดีนะคะ ฝากมาให้น้องภูพานนะคะ วันนี้ก็เป็นโอกาสดี <laughs> โอ้เดี๋ยวได้กินลูกแล้วพ่อควานมาก่อนนะคะ เพราะว่าเราไม่ใช่ควานโดยตรงก็ไม่กล้าเข้าใกล้นะคะ เสียงโหลมากยังเสียงโหลเหมือนเดิมเลยนะคะ ยังเสียงโหลเสียงดีเหมือนเดิมนะคะ น้องภูพานนะคะ เดี๋ยวได้ทานลูกเดี๋ยวได้ทานครับผู้บ่าวโอ้โหครับรัวๆเลยนะคะ ครับรัวๆเดี๋ยวได้กินลูกใจเย็นๆครับ ใจเย็นๆนะคะผู้พาน <laughs> เดี๋ยวได้ทานเออตอนนี้เราพ่อควานมานะคะเดี๋ยวให้พ่อควานเข้านะคะ เพราะว่าแม่จิ๋มเองก็ไม่กล้าเข้าใกล้นะคะ ไม่กล้าเข้าใกล้น้องนะคะ โอ้โห เสียงโหลรัวๆเลยนะคะ นะคะ อันนี้ก็เป็นผลไม้หนึ่งโต๊ะนะคะ ที่แม่จิ๋มนะคะ จัดมาให้นะคะหนึ่งกะละมังหนึ่งโต๊ะเลยนะคะอ้าวนะคะเอาจัดไปเลยค่ะพ่อควานนะคะ มาแล้วนะคะ
ดีครับ
ครับก่อนลูกครับก่อนผู้พานครับโลโลลูก โอ้โห ผมครับหลายรอบแล้วครับ <laughs> ผมครับหลายรอบแล้วครับนะคะ โอ้โห ฟินเลยนะคะผู้พานได้ทานแล้วฟินเลยนะคะ เออโหอร่อยไหมครับ หนุ่มรูปหล่อนะคะพ่อหนุ่มรูปหล่อนะคะ โอ้โห ดูเสียงตีใบหูนะคะ โบกสะบัดพัดไปพัดมาฟินเลยครับผู้พาน ผู้พานบอกว่าอร่อยจริงๆครับ ขอบคุณป้ามนครับ ผู้ใหญ่ใจดีครับ ที่ยังนึกถึงน้องภูพานอยู่นะครับ ดูน้องกินแบบมีความสุขมากนะคะ โอ้โห
ไปอยู่ละดิ
กินแบบมีความสุขเลยนะคะกราบขอบคุณป้ามนนะคะ ออเดอร์ของเราก็จะมีกล้วยนะคะ มีมันแก้ว มีแตงกวานะคะ มีสามอย่างนะคะ ยังไม่ได้นำสับอ่าอะไรนะ แตงโมเข้ามานะคะ เดี๋ยวรออีกสักพักก่อนนะคะ จะมีออเดอร์นะคะ แตงโมรวมด้วยนะคะ ผลไม้รวมของเรานะคะ โอ้โห
รอบการตัวเอง
อร่อยจังเลยนะคะ พี่อ่าน้องภูพานบอกอร่อยจังเลยครับ กราบขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีครับ กราบขอบคุณป้ามนครับ ที่นึกถึงผมอยู่นะครับ โอ้โห น้องกินแบบ ฟินๆเลยนะคะ อร่อยมาก <laughs> ภูพานบอกว่าอร่อยมากครับ โอ้โห ดูเสียงตีใบหูนะคะ ดังถึงแม่ๆหรือเปล่านะ <laughs> น้องมีความสุขนะคะ หางก็บุกสะบัดพัดไปพัดมาหูก็กระพือไปกระพือมานะคะ เห็นแล้วก็มีความสุขกับน้องด้วยนะคะ โอ้โห เสียงตีใบหู <laughs> เสียงดังมากนะคะ น้องมีความสุขนะคะ น้องฟินฟินนะคะ โอ้ค่อยๆกินลูกไม่มีใครแย่งหรอกผู้บ่าวนะคะ ไม่มีใครแย่งครับ อือหือ อร่อยใช่ไหมล่ะนะคะ อร่อยครับ อร่อยครับ อร่อยฟินฟินเลยดูตาผมแค่ก็รู้ครับแม่แม่ครับ ดูตาผมก็รู้ว่าผมฟินขนาดไหน อ้ำ <laughs> ยังกินเร็วกินไวเหมือนเดิมนะคะ น้องภูพานจะเป็นช้างที่กินเร็วนะคะ คล้ายๆพี่ออมทองนะคะ พี่ออมทองก็จะทานเร็วทานไวนะคะ จะทานเร็วทานไว อ่ะไปเรื่อยๆครับ ผลไม้หนึ่งโต๊ะนะคะ จัดมาเต็มๆพูนๆกะละมังเลยนะคะ สาธุบุญกับป้ามนด้วยนะคะ ผู้ใหญ่ใจดีนะคะ ที่ยังนึกถึงน้องอยู่ตลอดเวลาเลยนะคะ ผู้พาน น้องภูพานก็จะได้กินนะคะ กับของป้ามนนะคะ ตลอดเลยนะคะ กราบขอบคุณป้ามนครับ ขอให้ป้ามนนะครับ อ่าร่ำร่ำรวยรวยนะครับ มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงครับ คิดหวังสิ่งใดก็ขอให้สมความมุ่งมา่ปรารถนาทุกๆประการนะครับ เงินไหลนองทองไหลมาเยอะๆนะครับ รวยแล้วรวยอีกรวยไม่หยุดรวยไม่เลิกนะครับ โอ้โห มีความสุขมากนะคะ อ่า ขอให้ป้ามนนะคะ โชคดีมีชัยตลอดปีตลอดไปนะคะ รวยรวยเฮงเฮงปังปังนะคะ โอ้โห ขอบคุณครับ ผู้พานบอกขอบคุณครับนะคะ <laughs> ดูน้องกินก็มีความสุขไปด้วยนะคะ แม่แม่ขานะคะ แม่จิ๋มมานั่งดูน้องทานนะคะ ก็มีความสุขไปกับน้องด้วยนะคะ ดูน้องมีความสุขมากได้ทานผลไม้นะคะ อร่อยอร่อยนะคะ จากผู้ใหญ่ใจดีส่งมอบนะคะ แม่จิ๋มก็มาเป็นสะพานบุญให้กับท่านนะคะ มาป้อนให้นะคะ ขอบพระคุณป้ามนอีกครั้งนะคะ ขอบพระคุณท่านแทน อ่า น้องภูพานด้วยนะคะ ที่ยังนึกถึงน้องภูพาน อ่า อยู่ตลอดนะคะ ขอบพระคุณป้ามนนะคะ ผู้ใหญ่ใจดีนะคะ โอ้โห อร่อยมากครับ ดูภูพานกินแบบฟินเลยครับ ฟินฟินเลยครับ อร่อยมากครับ เสียงตีใบหูนี่ดังมากนะคะ อ่า บ่งบอกว่าน้องมีความสุขกับการกินนะคะ อ่าค่ะ กินเร็วนะคะ กินเร็วกินไว อืม อืมตัวเรายังกระบืน บอก
ด้วยหรอ
อ๋อ อ๋อ โอ้โหแววตานะคะมีความสุขมากค่ะดูแววตาน้องนะคะแม่แม่ขา
สีอะไร
อือหือ อร่อยไหมผู้พานอร่อยไหมลูก โอ้โหอร่อยครับดูเสียงตอบรับนะคะ ตอบรับจากใบหูนะคะสังเกตง่ายนะคะอร่อยครับ อ่าหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์คือหนึ่งกำลังใจให้กับครอบครัวของน้องบัวพลอยนะคะฝากกดติดตามกด subscribe ให้ด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้กับครอบครัวของน้องบัวพลอยนะคะ โอ้โหอร่อยครับอร่อย <laughs> กินเร็วมากนะคะน้องภูพาน กินยาวๆเลยนะคะ โอ้โหดูแววตาน้องนะคะมีความสุขมากได้กินผลไม้อร่อยอร่อยส่งตรงนะคะส่งถึงที่เลยนะคะส่งถึงที่เลย เดี๋ยวท่านเดี๋ยวนะ อ่ะขอบคุณป้ามนก่อนนะครับ
สวัสดีครับเลย
ครับก่อนเร็ว
สวัสดีครับเลยครับสวยเลย
ครับป้ามนอีกครั้งก่อนลูก
สวัสดีครับสวย
ครับก่อนเร็ว
สวยเลย
โอ้โหขนาดเคี้ยวก็ยังเสียงโหลอยู่นะคะอ่ะนะคะน้องทานหมดแล้วนะคะขอบคุณป้ามนอีกครั้งนะคะขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะคะ
ขอบคุณมากๆครับขอบคุณนะครับ
อ่าพ่อควานขอบ ขอบคุณนะคะที่ส่งนะคะผลไม้หนึ่งโต๊ะนะคะมาป้อนให้กับน้องภูพานนะคะหมดเรียบร้อยแล้วนะคะหมดเป็นที่เรียบร้อยแล้ว โอเคนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะแม่จิ๋มก็ขอพักความน่ารักนะคะของน้องภูพานนะคะไว้เพียงเท่านี้นะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีนะคะ